เอานะ
มองดูดวงดาวก็คงเป็นดาวดวงเดียวกัน
เอ็มก่อนเอ็มก่อนนะ
อืมสวัสดีครับก่อน
มองดูดวง
พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลย
จันทร์ก็เหมือนกับจันทร์ที่บ้าน
เอาหนึ่งสองสาม สวัสดี
สวัสดี
เรา
ครับสวัสดีครับพี่บอย
ครับ สวัสดีครับคุณเอ็ม
ยามที่ฉันเหงา
ครับวันนี้ผมก็อยู่กับ ถือว่าเป็น
น้องใหม่
นักออกแบบเครื่องเสียงน้องใหม่ในวงการนะครับก็คือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ด้วยนะครับชื่อแบรนด์ว่า
คิดถึงบ้าน
Absolute Audio Lab
ครับก็คือชื่อย่อง่ายๆคือ ASL นะฮะแต่วันนี้เราจะมาพร้อมกับ
ครับ
Integrated Amp
Integrate Amp รุ่น INT 50L
ครับตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างครับคุณบอย
อันดับแรกเลยการทำงานของมันคือ Class A ซึ่งปกติผมก็ทำ Class A อยู่แล้ว
เอาสมมุติว่าพูดถึง class A ให้แบบว่าคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยฟังใน2 นาที
อันดับแรกเลย Class A ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเวลา burn in ให้มันร้อน หลังจากที่มันร้อนแล้วเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าความหวานฉ่ำ Impact มันจะเริ่มมา ในขณะที่แอมป์คลาสอื่นๆ
ครับ
อาจจะเปิดแล้วฟังได้เลย ก็เป็น character เสียงเดียวลื่นๆ แต่ class A เนี่ยมันจะมีท่วงทำนองที่แตกต่างออกไป
อืม ก็คือว่ามันมีความเนียนกว่าอิ่มฉ่ำกว่าไหม
ใช่
อืม
แล้วก็ในความอิ่มฉ่ำเนี่ยมันมีพลังแฝง
อืม
ซึ่งโดยสมัยก่อนผมจะทำแค่ 20 วัตต์ 25 วัตต์
อืม
แต่ตัวเนี้ยอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทนความร้อนค่อนข้างสูง เลยสามารถที่จะทีเนี้ยเร่งกำลังงานได้สูง เพิ่มไฟได้สูงขึ้นมาได้เป็น
อืม
50 วัตต์
ครับ อื
ครับ
ม50 วัตต์ในแบบ push-pull หรือว่า single end
push-pull เป็น push-pull class A ครับ
ครับแล้วเหตุผลถ้า single end กับ push-pull ครับแตกต่างกันยังไง
single end เนี่ยโอเค หวานฉ่ำ body ดีแต่ว่ากำลังขับมันค่อนข้างที่จะ
ครับ
limit ใน body เท่านี้
อืม ครับ
ครับสมัยก่อนผมก็ทำเป็นรุ่น PSC 25i
อืมครับ
ก็ 25 วัตต์ ก็ลูกค้าก็บอกว่าอยากเล่นลำโพงที่มันใหญ่ขึ้นมาแบบ Revival อย่างเงี้ย
อืมครับ
ผมบอกถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น 50 วัตต์ละขั้นต่ำ
อืมแบบนี้ก็คือขับลำโพงที่แบบสเปคยากๆได้ใช่ไหมฮะ
ก็คือต่ำสุดได้นู่นอ่ะ 85 dB
อืม
สบายๆเลยใช่ครับ
แต่ขับโรเจอร์82 dB
โอ้ยสบาย
ก็ดีอยู่นะ
เพราะว่าตอนออกแบบอะออกแบบมาคู่กับโรเจอร์
<laughs> เอาจริงเหรอ
ใช่
อืมก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีมากนะโรเจอร์
<laughs>
<laughs> โอเคทีนี้นะครับพี่บอยใช้เวลาการเนี่ย เริ่มทำมานี่คือตัวแรกเลยใช่ไหมที่ทำเป็น Integrated 50 วัตต์ Class A
ใช่ครับ ก็มาจากคุณเอ็ม
อืม
request ไว้ว่าขอวัตต์สูงกว่านี้หน่อย เมื่อสัก2 ปีที่แล้ว
ใช่แล้วก็บอกว่าไอ้หยุดหยุดอยู่กับที่ทำตัวเดียว
<laughs> หมดเวลาใช้เวลาวิเคราะห์วิจัยไปนานมาก เพื่อที่จะหลุดออกมาสักตัวหนึ่ง
<laughs> ใช่ ใช่ แล้วก็การออกแบบอะไรถือว่ายากไหมครับถ้าเป็น Class A 50 วัตต์
ยากครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องดูว่า เมื่อมันเป็น class A แล้วกำลังขับสูงขนาดนี้
อืม
แล้ว body size เนี่ย compact แบบเนี้ย มันจะยืนระยะได้ยาวแค่ไหน
อืม
ผมเปิดต่อเนื่องเลย เปิดแบบ peak ด้วยนะ แต่ว่า
ครับ
run ด้วย load เทียมแทนลำโพงนะ
ครับ
ดูว่า power amp ของเราเนี่ยมันจะแบกรับภาระตรงนั้นไหวไหม
อืม
ปรากฏว่าในล็อตแรกที่ผลิตเนี่ยยังใช้ระบบ PCB เนี่ยเกาะอยู่กับ heatsink
ครับ
ความร้อนของ PCB ที่รับจาก heatsink เนี่ยมันมากเกินไป
อืมอืม
ก็เลยดีไซน์ใหม่ เอาอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วเป็น
อืม
hardwire อุปกรณ์ออกมาเป็นสองชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
อืมครับ
ออกมาอยู่ที่ heatsink เลยให้ heatsink
อืม
ทำงานกับอุปกรณ์แค่ 2 ตัวต่อข้าง
อืม
เท่านี้ทนเลย
ครับ โอเคคำถามถัดไปนะครับพี่บอยผมถามหน่อยดิเวลาคนเหมือนคนทำแอมยี่ห้อหนึ่งอะ
ครับ
โอเคอุปกรณ์ทุกอย่างดีเนี่ย แล้วตรงไหนที่สำคัญกว่าตรงเนี้ยที่ทุกอย่างดีหมดแล้วนะฮะ signature ของเสียงอะหรือว่าการ tune up เสียงให้เป็นเสียงในแนวไหนโทนไหนเนี่ยมันต้องปรับจูนขั้นตอนไหนฮะ
อันดับแรกเลย มันต้องมีประสบการณ์
ครับ
ว่าในรุ่นก่อนๆที่เราทำมาได้อะไร
เฮ้ยเป็นนัก
และรุ่นนี้ได้อะไร
คนทำหน้าใหม่
ก็เราอ่าน Google นะ search Google นะว่าเขาทำอะไรแล้วเราเป็นหน้าใหม่ด้วย
ครับเอาต่อเลยฮะ ครับ
เราก็เลยได้อ่านพี่ๆเขาว่าพี่ๆเขาทำยังไง
อืม
แล้วเราก็อ่ะ
พี่นนท์ไฟเดไลเซอร์เปล่า
ใครนะฮะ
<laughs>
ไม่คุ้นชื่อ
โอเค
ครับ
เอามัน tune up ยังไงฮะคือเราต้องมีประสบการณ์การฟังว่าเถอะ
ใช่อันดับแรกลำโพงต้องมีดีที่จะถ่ายทอดมันออกมาได้
ใช่ไหม ครับ
ก็ ไม่ว่าจะเป็น Roger Revival
ครับ
Analog Domain
ครับ
ผมก็ในตระกูล bookshelf เล็กๆผมก็เอามาลองหมดละ
อืม
แน่นอนว่ามันขับได้
ครับ
อย่างพอต้องการลำโพงใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยโอเค
อืม
มันขับ Revival ได้เต็มที่ก็เต็มพื้นที่
แล้วพี่บอยฟังเอานี่บอกพี่ๆเขาเลยว่าหลักๆอ่ะเราฟังยังไงว่าเออรู้ว่ามันขับได้เต็มประสิทธิภาพอะครับ
เวลาคนเราฟังเนี่ยเราไม่ได้ฟังความดัง
ครับ
เราต้องมองว่าตอนที่เพลงที่เราคุ้น
ครับ
เปิดแล้วเพลงนี้มันต้องมี Impact แน่ๆ
อืมครับ
มันให้ได้ไหมพอให้ได้แล้วให้ได้มากกว่าเดิมไหม
อืม
เร่งมันขึ้นมาเลย
อืม
ถ้าเร่งแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มสว่างสว่างสว่างนั่นคือขับไม่ได้
อืมอืม
มันไม่เกิดการแผ่ของมิติ มันเป็นพุ่ง
อืม มันไม่ balance กัน
เมื่อไหร่ที่เสียงมันพุ่งเข้าหาแล้วจนเราต้องเบาถาอย่างนั้น
ครั้บ
วัตต์สูงไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่แล้วก็พอเร่งสูงๆแล้วเสียงมันก็ฟังไม่ดีใช่ไหม
พอเริ่มแผ่เนี่ยเรารู้แล้ว
อืมครับอืม
แต่ถ้าเป็นนักฟังทั่วไปจะรู้แล้ว ลด volume ถ้าคุณลด volume เมื่อไหร่แสดงว่ามันไม่ได้แล้วมันเกิดความเพี้ยนใช่มันหนวกหู
มันเริ่มหนวกหูแล้วใช่ไหม ครับ แล้วก็ พี่บอย อธิบายจุดเด่นเพิ่มเติมหน่อยครับของแอมตัวนี้ฮะ
จุดเด่นเพิ่มเติม Power Amp ตัวนี้ทั้งชิ้นเลยเนี่ย เท่าที่จากตามองทุกอย่างเป็น ไม่มีส่วนผสมของเหล็ก
ครับ
น็อตเป็นอลูมิเนียม
ครับ
อย่างดี น็อตด้านหน้า เป็นไทเทเนียมชุบทองเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมไม่ต้องการให้มีการเหนี่ยวนำของกระแสแม่เหล็กอยู่รอบๆตัวถัง
ครับ อืมครับ
ครับ แล้วก็ การระบายความร้อนผมก็เพิ่มช่องระบายความร้อน
ครับ
ตรงนี้เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
อืมครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้วางเป็น shelf แบบนี้
ครับ
บางคนอาจจะไปใส่ rack
ใช่
ซึ่ง class A เมื่อใส่ rack เนี่ยบางทีมันเป็นข้อห้าม
ไม่แนะนำเนี่ย
ไม่แนะนำแต่ตัวเนี้ย
ครับ
พอใส่ได้บ้างแต่ให้มีช่วงยกสูงประมาณสัก
อืมครับ
ครึ่งเท่าตัวของมัน
ครับผม
มันก็อยู่ได้แล้ว
ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ๆนะครับได้ฟังเสียงแรกของแอมตัวนี้นะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีที่ไหนเปิด ให้มีโอกาสได้ฟังกันนะฮะ
ครับ
จะเป็นที่แรกของ ร้าน HiFi House เลยนะฮะ
ครับ
พี่บอยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับกับสำหรับแอมตัวนี้
เพราะแวมตัวนี้ อย่างดูหน้าจอ จะเห็นว่าตัวเลขค่อนข้างใหญ่
ครับ
มองเห็นจากระยะไกลเลย
ครับ
แล้วก็รีโมทคอนโทรล full function หรือแม้กระทั่ง
ครับ
display ด้านหน้ามีอะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือก Channel Volume
ครับ
ก็อยู่ตรงนี้หมดเลย
feel ในการหมุนก็ดีนะ
ก็ จะไม่แบบหมุนแล้วเลื่อนทันที มันจะต้องมีระยะ
คือคือไม่แก๊กไม่แก๊กนะ
ในการหมุนไม่แก๊กๆทันที
ครับนี่ feel Moon River เลยเนี่ย
อ๋อผม คิดว่าเขาน่าจะตามผม <laughs> ผมดีไซน์มาโอ้30 ปีแล้วแบบเนี้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อย สวิตช์เปิดปิดก็อยู่ด้านหลังเลยนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับ
สามารถสั่งงานเปิดปิดด้วยรีโมท
อืมอืม
แล้วเป็น standby
ครับ
จะเปิดอีกทีมันก็จะ on ให้ทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องมายุ่งกับสวิตช์ด้านหลัง
อืม ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันนะพี่บอยนะ
ได้ครับ
กับลำโพง Revival Audio Talente 4 นะฮะก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยครับสำหรับ ASL นะฮะ ซึ่งน่าจะเปิดตัวในงานเครื่องเสียงเร็วๆนี้ไหมพี่บอย
ใช่ครับ
เดือนไหนนะครับ
เดือนมิถุนาครับไม่ทราบคุณเอ็มออกหรือเปล่าฮะ
งาน ผมจองไม่ทันห้องเขาเต็มเร็วเกินไป
เดี๋ยวเขาเปิดห้องให้อยู่ห้องนึง
ผมเสียดายอยู่เลยออกไม่ทัน
<laughs> อ๋อ
ผมก็
ก็ในงาน เดือนมิถุนายนเนี้ย
ครับ
ก็จะออกคู่กับ พี่ลุงรัตน์
ครับผม
กับเปิดคู่กับลำโพง Analog Domain Aura ก็คือที่ผมใช้อยู่ที่ห้องผมตอนนี้ครับ
อืมครับ คู่กี่บาทครับเนี่ย
คู่หนึ่ง570,000
ก็ถือว่าไม่แพงมากนะ
ก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอพี่บอยนะครับงานพฤษภาคมใช่ไหมฮะ
<laughs> มิถุนาครับ
เอามิถุนายนนะครับงาน BAV 2025 นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ให้ด้วยนะครับในงานเครื่องเสียงครับพี่ๆก็สามารถไปฟังได้นะครับสำหรับแอม Pure Class A ที่ผมว่าในโลกใบนี้ Pure Class A 50 วัตต์ Solid State เนี่ยผมว่าหาฟังค่อนข้างยากนะครับพี่บอย
ใช่
เหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับ
ขั้นตอนการผลิตมันเริ่มยากขึ้น
ครับ
วัตถุดิบดีๆก็มีน้อยลง
ครับ
หลังๆเนี่ย คนจะไปนิยมใช้ Surface Mount
อืม
การใช้ Surface Mount เนี่ยเป็นอะไรที่คัดเกรดไม่ได้เลย
ครับ
เพราะมันเป็นใช้ระบบหุ่นยนต์ในการประกอบ
อืม
แต่เครื่องนี้เนี่ยไม่มี Surface Mount เลย และเป็นการ matching อุปกรณ์ด้วยเครื่องมือวัดที่ทันสมัยมากเทียบเท่ากับยุโรปเลย ในการคัดเกรดอุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นออกมา
ครับ ใช่ครับ
แอมทุกเครื่องไม่อย่าว่าแต่ทุกเครื่องเลยซ้ายขวาต้องเท่ากันเป๊ะออกแบบภายในนี้เป็นเขาเรียกกลับกระจกกันเลย
อืม อืม
สมมาตรทุกอย่าง
สมมุติว่าอุปกรณ์1,000ชิ้นเนี่ยพี่บอยคัดได้กี่ชิ้นครับ
100ถือว่าเก่งแล้ว
ว่าก็เยอะอยู่นะแล้วที่เหลือครับที่เหลือไป
ก็ผมจะขายออก
อืม
ตลาดโลกที่ 3ก็คือไม่ขาดทุนในการซื้ออะไรมาแต่
อืม ครับ
เราคัดไว้แล้วแล้วก็ขายออกไป
อืม
แต่เนี่ยเวลาต้องการผลิต INT-50L สัก 20 เครื่องเนี่ย อะไรผมเต็มบ้านเลย
อืม แล้วหลักๆแบรนด์อื่นเขาทำอย่างเงี้ยไหมเมืองนอกเขาคัดแบบนี้ไหม
มีครับแต่ไม่ใช่ราคานี้
อืมอืม
อ้อ ราคา 97,500 บาท ถูกที่สุดในจักรวาลการทำ
โอเค
Integrate Amp Class A แล้ว
ก็เวลาซื้อก็โอนมา100,000ก็ได้
นะ แล้วเราไปเลี้ยงกันนอกรอบ
<laughs> เดี๋ยวเราเอาเหล้าไปให้ลังหนึ่งเหล้านอก
<laughs>
<laughs> โอเคพี่บอยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนอะ
ได้ครับ
ส่วนวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะครับ แอมตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ฝากน้องใหม่ด้วยครับ
ครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่ให้น้องใหม่นะครับได้มีโอกาสทำแอมดีๆออกมานะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่บอย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Confessing that I love you. Tell me, do you love me too? I'm confessing that I need you, honest I do. Need you every moment. In your eyes I read such strange things, but your lips deny they're true. Will your answer really change things, making me blue? I'm afraid someday you'll leave me, saying, can't we still be friends? If you go, you know that you'll grieve me. All in life on you depends.
A battered heart is just another start to waiting. Lay me down and die story. Long are the days with my impulsive ways. I start to trouble, I start to worry. God help me if I'm right. God help me if I'm wrong. Don't wanna put up a fight, but you've been gone away too long. I need to see. I need to see you. I need to see you again.